สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้กุ้งมาอยู่กับพี่แหม่มนะคะ จากที่พี่กุ้งพาไปเดินตลาดที่สิงห์บุรี วันนี้พี่แหม่มจะพาเรามาลุยสวนของพี่แหม่มเลยพี่แหม่มบอกทำหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะมีทั้งฟาร์มจิ้งหรีด
ใช
เมื่อกี้เราพาเดินดูแคคตัสแล้ว
่
แล้วเดี๋ยววันนี้จะถามเคล็ดลับพอดีกุ้งอะประทับใจกุ้งรู้สึกลูกไม้ร้านพี่แหม่มสวยมีมุมมองยังไงในการที่จะเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาผสมกัน แล้วได้ลูกไม้ที่สวย
ค่ะ
วันนั้นได้ไปแล้วแบบถูกใจ
นั่นน่ะ ไอ้พรหมฤาษีอะไอ้ก้านแดงที่ให้น้องไปอะหายากมาก
แต่อันนั้นก็ชอบ
แล้วก็คือวันนั้นไปอะไม่พอขายแล้วคนที่แบบเขาวางเงินให้พี่เลย790ขอให้ส่งตามไปได้ไหมที่บ้านพอมีแบ่งแล้วก็แบ่งให้ที่บ้านคือวางเงินให้เลยนะวันนั้นนะขอให้พี่ส่งให้หน่อย
เออ โอ้โหจอง อยากได้กุ้งได้พรหมฤาษีไปอันนึงกับอันนึงเป็นลูกไม้
ใช่
เพราะว่าฮะ
จริงๆที่กุ้งได้ลูกไม้ไปดีเพราะว่าถ้าคนที่เล่นบอนสีในการ
ค่ะ ค่ะ
ความในคิดของแม่นะ
ค่ะ
คือบอนสีลูกไม้เนี่ยเขาจะเอามาจากต้นเทพทั้งนั้นนะเขาจะเอาพ่อแม่ต้นเทพอย่างเกาะเกร็ดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมาผสมกับคือของที่ดังๆเด็ดๆแล้วเขาเอาเกสรสองตัวนี้มาผสมกันพอผสมกันเขาก็จะออกมาลูกมันสวยสวยกว่าแม่อะไรอย่างนี้ใช่
รอดแล้ว หรอ อ๋อ เราไม่เคยเจอ ส่วนใหญ่กุ้งก็แบบเขาบอกเป็นลูกไม้แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่ามาจากอะไร
แล้วไม่ใช่ว่าเขาจะออกมาสวยทุกต้นนะอย่างสมมุติว่าเอาเมล็ดมาเนี่ย
อ๋อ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  ค่ะ
100เราเพาะไปอาจจะขึ้นสวยๆเด็ดๆมาสัก10ต้น
อ๋อ
มันไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาสวยได้ทุกต้นนะแล้วเราก็จะมองตัวไหนที่เด็ดแล้วคือมองไปปุ๊บเนี่ยมันจะฉายแววให้เราเห็น
อื ม อืม
ว่าต้นเนี้ย ตัวเนี้ยคือในสายตาเราพอมองปุ๊บเออเหอต้นนี้
รู้เลยว่าโตขึ้นนานแน่ไปได้ไกล
ชัดเลยเราก็จะหยิบมาใช่แล้วที่หยิบให้น้องก็คือต้นนั้นนะคือรักแล้วมันเด่นฉายแววแล้วแต่ก็อยากให้คนอื่นอยากส่งต่อให้คนที่
อืม ค่ะ เนาะ มันอยากเราเหมือนเราเออ
เป็นเจ้าของเขาเลือกเจ้าของนะตอนแรกเราไม่เชื่อนะว่าพวกต้นไม้เนี่ยเขาจะเลือกเจ้าของจริงๆ
อ๋อค่ะ
บางคนเดินมาเรา present แทบตายเขาก็ไม่เอานะเขาบอกอุ้ยพ่อเทพแม่เทพแต่เขาก็คือเราก็จะให้แล้วเขาไม่ได้แต่น้องรับเลยเราก็อุ้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
น้องคนนี้อ่ะคือน่ารักอ่ะคือเอาเลยรับเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยเราก็ขายได้แบบราคาแบ่งปัน
อ้าว ค่ะ โอ้สำหรับเราแบบตื่นตาตื่นใจ
อ่ะ
ช่วยเปิดเลย
เปิดให้ดูทุกตู้และนี่จะเป็นพวกแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยโอ้อันนี้คือไก่ทำเอง
เพิ่งมาเลี้ยงค่ะ ว้า
ของแรกของสมัยเลยนะ
ว อันนี้คือไก่อมรินทร์
ใช่
ตู้นี้ของพี่พี่จะแบ่งเป็นตู้ไหมตู้นี้สำหรับไม้เก่าหรือแม่พันธุ์หรืออะไรอย่างนี้หรือไม่
ใช่ใช่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ด้วยนี่ไม้เก่าด้วยนี่เนี่ยไม่เคยมีที่ไหนมีนะ
กำลังจะถามพี่อันนี้
เนี่ยสามต้นนี้จะไม่มีที่ไหนเลย
นะตัวนี้น่าจะเป็นตัวแผงอะค่ะ เพราะว่า
ตู้แผง
จะเป็นตัวแผงด้วย
<clears throat> ลองถามไปในกลุ่มแล้วยังไม่มีใครรู้
ยังไม่มีใครทราบชื่อใช่ไหมขออนุญาตนะคะน้องคะอันนี้เป็นตัวแผงไม้เราไม่ทราบชื่อแต่นี้ลองขยายพันธุ์ยังคะอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เนี่ยค่ะตัวเนี้ยจริง
อันนี้คือลูกไหม
ๆแล้วอะต้นเนี้ยเป็นต้นแม่อะค่ะ
อืม
เป็นต้นแม่แล้วทีเนี้ยหนูว่าแยกหน่อมาเป็นต้นนี้
สวย อ้าว
แต่ต้นเนี้ยพอเวลานั้นอะ ตอนนั้นยังไม่ได้เอาเข้าตู้แล้วทีนี้ปล่อยปละละเลยเขาเลยยุบ
ยุบไป
ใช่แต่ตรงนี้เป็นแม่
เป็นแม่
แต่ถ้ามันนิ่งอ่ะเราไปตั้งชื่อใหม่ได้
แล้วต้นนี้
นั่นน่ะดิกำลังจะถามว่ามันนี่ไง
แล้วก็ตัวนี้เป็นหน่อเหมือนกัน
หน่อเขาเห็นไหมก็จะมีความไกลๆออกมา
ใช่
ไม่ไกลเนาะมันก็ยังเป็น
ไม่ไกลค่ะตอนเด็กๆอ่ะที่
ไม่ไกล
เด็กๆจะเป็นอย่างนี้
แยกมาประมาณนี้ใช่เนี่ยค่ะ
ก็เหมือน
เพราะยังไม่
ที่
กันสาม
โต
ใช่ที่เขาขึ้นเป็นชั้นเนี่ยมันประมาณเนี้ยค่ะ
ต้นเนี่ย จะนิ่งมาสามต้นแล้ว
ไม่รู้ต้องดูอีกกี่เจนก็มันถึงจะรู้สึกว่ามันจะนิ่งอ่ะ อย่างนี้เขาดูยังไงคะ
น่าจะลองผ่าอีกเจนหนึ่งเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นเจนหนึ่งเจนสองแล้วน่าจะลองผ่าสักมีดหนึ่งอะค่ะ
ตัวนี้นะคะโอ้ย
ใช่ค่ะ
น่ารักและอันนี้ นี่ไง
อันนี้เทพสายลุงค่ะ
อันนี้คือโตเต็มที่ยังคะเขาจะมีกัดสีกว่านี้ไหม
ยัง กัดกว่านี้อะค่ะ
แต่สีกว่านี้อันนี้เพิ่งโตค่ะเขาเริ่ม
กัดกว่านี้เหรอ ยังไม่เคย
โต
ด้วยความว่าไปเดินตลาดยังไม่เคยเจอต้นแบบ ที่เขาเอาใหญ่ๆมาให้ดูอ่ะใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม แต่บอลกราบเอาเต็มที่ก็จะไม่ใหญ่กว่านี้
ใช่
ไม่ใหญ่แล้วใช่ไหมคะอ๋อ
เลยมากใช่
ได้ดูเดี๋ยวจะมีบอลกลับอยู่
อันนี้เป็นนพเก้าค่ะ
นพเก้านพเก้าก็สวยเนาะ
สวยมาก
เจ้าจักรพรรดิ
อันนี้จากเจ้าจักรพรรดิ
เจ้าตัวไหนเทพๆคะตู้เนี้ย ถ้าถามหมดทุกต้นเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนะวันเนี้ยเลยต้องแบบ
ใช่ ก็จะ
มีหลาย
ขออนุญาต
มีนี่แหละค่ะมีนพเก้ามีเทพสายลุงแล้วก็จะเป็นตัวเนี้ย
ตู้
ตัวนี้เลย
อาจจะตั้งรอตั้งชื่อใช่
อันนี้รอตั้งชื่อเลย
อาจจะต้องรอตั้งชื่อเลยเพราะว่า
น้องอาจจะได้คนแรกก็ได้นะเดี๋ยวผ่าสามมีดก่อนนะ
ใช่ลองสามมีดเพราะตอนนี้แยกสามหน่อแล้วค่ะแล้วก็เนี่ย
เราอัดเสียงไว้ก่อน
คือมีแต่คนถามมาลงในนั้นนะเขามีแต่คนทักทั้งนั้นเลยว่าอยาก
ใช่เนี่ยค่ะแล้วก็ ใช่ อันนี้มาอีกหนึ่ง
สวย
ได้อยากได้ทุกคนมีแต่คนทักมา
หน่อ
ค่ะ
ขอตั้งชื่อนิดนึงเดี๋ยวขอลงอีกสักมีดหนึ่ง
งั้น กุ้ง
สีบุรีรัมย์เนี่ยก็สวยค่ะสีบุรีรัมย์นะคะ
อันนี้ อ๋อสีบุรีรัมย์ที่นี่ก็มี
ใช่ทั่วไปก็จะเห็นแค่ใบแบบนี้แต่อโนตอ่ะที่เขาออกใหม่แล้วโอ้สวยมาก
ใช่ใช่ใช่
เนาะทำไมมันหวานอย่างเงี้ย
ปกติจะเห็นแต่ใบตรงนี้หมดเลย
ใช่ค่ะใช่เลยสีบุรีรัมย์
แล้วตู้นี้
ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์เหมือนกันใช่อันนี้จะเป็น
อะไรเด็ดคะ แม่พันธุ์หมดเลย อันนี้ไก่แต่อันเนี้ยที่พี่กุ้งจะตัวนี้ซุปเปอร์ธนาเฮ้ย
อันนี้อะไรนะสุดปรารถนาสุดปรารถนาค่ะ
ทำไมเราไม่เคยเห็นแบบที่ว่าเรามีมันไม่ใช่แบบนี้เพราะ
อย่างเงี้ยไก่เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เราไม่ได้ตั้งชื่อนะ
ค่ะ อันนี้
นี่จะเป็นลูกไม้ใช่
เป็นเมล็ด เป็นลูกไม้
ลูกไม้
ลูกไม้ไก่
ไก่
กำลังว่าอยู่เพราะว่ามันมีผิวๆอย่างเงี้ยเราไม่เห็นแล้วก็หน้ามันก็จะแบบไม่รู้เหมือนอะไรแต่มันเหมือนตระกูลไก่เนี่ยแหละ
ใช่ ใช่ เออไม่ มันเป็นไก่ตระกูลไก่ค่ะที่เอาไก่มาผสมใช่ไหมเมล็ดมาผสม
ไก่ ใช่แล้วก็ต้นนู้นก็เป็นตระกูลเป็นไก่
นี่ไง
ตัวงามกับเทพจุติ
อืม
อันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วตัวนั้นเทพจุติก็คือที่เราบอกคือไม้เทพแพงมากกับไก่ตัวงาม
ค่ะ
กับไก่ตัวงาม
ว้าวตัวนี้ถือว่าเด็ดเลยนะคะลูกไม้ที่นี่อย่างที่กุ้งบอกไปเนาะสวย
นะคะ ถึงบอกว่าถ้าใครเล่นลูกบางคนไม่รู้จักลูกไม้แล้วจะไปซื้อแต่จริงๆแล้วมาจากพ่อแม่เทพทั้งนั้นเลยที่เราใส่
โอ้
เนี่ยค่ะตัวนี้จะเป็นลูกไม้ทั้งนั้นเลย
เข้าไปอ่ะ เนี่ยลูกไม้พ่อ
นั่นน่ะสิ
ที่เป็นลูกไม้ใช่
แม่เทพทั้งนั้นค่ะตัวเทพเลย
บางครั้งเห็นในตลาดเขาก็บอกลูกไม้ลูกไม้โอ้แต่ราคาบางทีก็ราคาสูงเหมือนกันแต่เราเห็นแล้วว่าสวยแต่บางคนเห็นแบบ
ใช่
เดี๋ยวหนูไป
มันไม่มีชื่อ
เปิดตู้ลูกไม้ให้ดูดีกว่า
อันนี้ก็แม่พันธุ์อีกเนาะ
โอ้
อันนี้ก็เป็นนาแดงสยามค่ะ
สวยจังเลยอะ แดงสยามก็สวย
บอนโบราณ
เปิดได้
อันนั้นคุณหญิง
อันนี้อันกลางอันกลาง
เปิดดิเนี่ยเปิด
โอ้
เหลืองๆเนี่ย
ส่องเห็น
เห็นไหมเห็นไหม
ใช่อันนี้เป็นคุณหญิงค่ะ
แต่ไม่อยากเห็นไง
นี่ไงครับ
มาแล้วอ่ะก็มันสวย
เปิดได้ค่ะเปิดเลยเปิดไม่เป็นไรอยากให้เห็นอยากให้ดู
เพราะส่วนใหญ่เวลาไปตลาดเขาแค่บอกลูกไม้แต่เขาไม่บอกว่าลูกไม้มาจากไหน
ใช่ค่ะมันว่ามันต้องมีชื่อ
ใช่ แต่ ส่วนใหญ่อะหนูก็จะใช้เนี่ยตัวแม่พันธุ์ที่แบบ
เอาขึ้นสูงๆเลยค่ะ อันนี้เดือนเมษา
ค่อนข้างดีหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เดือนเมษาอันนี้
ถ้าตัวไหนเรามีโคกันหลายฟาร์มอย่างเงี้ยค่ะฟาร์มนี้สมมติว่า
มาจากลูกเกาะเกร็ดมันพี่เหนียวอะไรนะลูกเกาะเกร็ดมันชื่ออะไรนะ
อ๋อตัวนี้เป็นพริกกับเกลือ
พี่กับเกลือ
พริกกับเกลือ
ตัวนี้แผงมาจากพะเยา
เหรอคะ
ใช่
แข็งมาจากเกาะเกร็ด
แผงมาก็สวยนะ
เอาสวยสิคะราคาแพงด้วยพริกกับเกลือ
โอ้
นี่ตัวแข็งแต่ก็แพง
โอ้ย สวยหมดเลยอ่ะ
อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะลูกไม้
อันนี้ลูกไม้นะคะ
ค่ะ
ใบ
แต่มัน
ไม่เหมือนกันด้วย
ตอนถ้าน้องเห็นหน้ามันปกติก็เหมือนกับสาวน้อยปะแป้ง
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วพอเขาโตขึ้นมานี่เห็นไหม
ใช่ใช่โอ้ยตายสวยหมดเลย
ถึงบอกว่าถ้าเล่นลูกไม้อ่ะคือมันจะได้หลากหลายไง
ได้ลุ้น
อันนั้นแดงสยามใบใหญ่มาก
นี่ สวยมาก มันแดงมาก
ใช่บอนโบราณเก่าแก่เลยนะกระดูกดำซึ่งหายาก
โอ้สวยว่ะ <laughs> สวยว่ะเลยอ่ะ
<laughs> สวยมากเลยตอนนี้ทำจำนวนแล้ว
ดำ
อยากได้อันไหนจองจองจอง
นะ จองจองจองเลยใช่ไหม
ราคากันเอง
ได้ได้ได้เอ้ยอันนี้ก็
<laughs> อันนั้นคุณหญิงค่ะแพงนะคะเป็นของ
สวย
เพิ่งแยกหน่อเขาก็เลย
โบราณ
เหรอคะ
ติดดอกไปค่ะแล้วก็แยกหน่อ
ใช่คุณหญิงทองม้วน
เพิ่งดอกแตกแล้วก็
อันนี้เราผ่าหัวอยู่
โอ้
แล้วพอดอกแตกปุ๊บหน่อเขาขึ้นเยอะมากเลยก็เลยจับ
ย เหรอคะ
พันเคียวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็มีเป็นต้นลูกเขา
อันนี้เป็นลูกปัญหาพวกลูกไม้ที่เราผ่าหัวนี่แหละค่ะของคุณหญิงก็มีอะไร
ใช่ว่าลูกต้นลึก
อื
ก็มีอยู่
ม
อันนี้เป็นไม้ที่มีราคาแล้วก็รอผ่าหัวที่มีชื่อ
อ๋อ
อันนั้นก็เป็นลูกไม้ด่างทั้งนั้นเลย
สวย
นะคะลูกไม้แต่ละต้นเห็นไหมคะ
สวยค่ะพี่
คือสีสันเขาสวยเราให้ดูบอนโบราณตู้นี้เนาะ
เออ
ต้องถามต้องถามนี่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 
เปรันคือมันจะอยู่ในตับ วรรณคดีตับอะไร
ที่เราได้ไป
ใช่ใช่ใช่อะไรยังไม่มีบ้าง
เราก็ลืมชื่ออะไรวะก็
ดูชื่อกันหมดแล้ว
นี่ไงที่เราได้ไปดูก้านนะคะ
ได้ไป
ก้านแดง
สวยมาก
เพราะมันหายากมากนะแบบนี้มันไม่มีคนก็เลยแบบอยากได้กันเยอะมาก
อืม สวย
โทรมาเต็มเลยเนี่ยตอนนี้ก็โทรมาขอแบ่งกันนี่ <laughs> ขอแบ่งแล้วนะ
พรมฤาษี ขอแบ่งกัน แทบไม่มีแล้ว
เนาะทำจำนวนกันไม่ทันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ทำจำนวนไม่ทันเพราะว่าถ้ามันเป็นพวกมัคควานมันก็จะก้านดำเนาะแต่พวกนั้นจะเป็นมัคควานนะ
ค่ะ เออใช่ใช่หนูว่าอยู่ว่าไปอ่ะมันคุ้นๆแต่
ใช่แต่อันนี้คือดูก้านก็สิ
ก้านแบบ โอ้โห
เห็นไหม
สะใจ
ก้านเขาสวย
หนูก็เอาไปประคบประหงมอยู่
ถ้าออกก้านน้ำตาลนี่จะ
ไม่ใช่อันนี้ก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่
น้อง
แดง
แล้ว
เขาจะแดงขึ้นมา
ตอนนั้นพี่เอาไปอ่ะแดงแป๊ดเลยอ่ะ
แดงแป๊ดเลย
สวยเลยอ่ะ
ขึ้นใหม่ๆจะไม่แดง
เออ
นิ้วกัดน้ำตาล
อันไหนอันนี้อะไรอะคะพี่
อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้
สีแปลกๆลูกไม้
ใช่เป็นลูกไม้ของบอนโบราณ
แต่สีสวยนะเห็นอย่างเงี้ยสีแบบสีวินเทจแบบเก่าๆอ่ะสวย
ค่ะ โนนะหน้าแดงอะเนาะใช่ไหมใบโน้นเนี่ยจะเป็นหน้าแดงขึ้น
อ๋อ ค่ะ
นี่มีดอกแล้วเนี่ย
เออ
เห็นไหมเดี๋ยวก็ได้
เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยติดดอกแล้ว
อย่างนี้เขาเรียกติดดอกเห็นไหมคะ
ค่ะ
พอเขาสมบูรณ์แล้วเขาจะมีดอก
อ่าฮะ
แล้วถ้าสมมติว่ามีต้นหนึ่งที่ว่าตัวเทพเหมือนกันออกดอกเราก็จะเอามาผสมพันธุ์
ค่ะ
ใส่ใช่อย่างน้อยต้องใส่ 2ข้อพันนะคะ
อ๋อ อย่างน้อย
แม่อุ้มฝักหนึ่งแล้วก็ใส่อีก2ข้อพัน อย่างเกสรตัวผู้อ่ะเราสามารถเก็บใส่กล่องใส่ตลับได้แช่ตู้เย็นได้ประมาณ1
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ใช่ค่ะพอติดดอกสมบูรณ์แล้วเราก็เขี่ยผสม
แล้วไงต่อ เหรอ
ก็เดี๋ยวเราเขี่ยผสมอะค่ะ
เหรอ
พอน้องเขาบานเต็มที่แล้วค่ะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเขาจะกางดอก พอเกสรตัวเมียเนี่ยเขาเริ่มสุก
ค่ะ ค่ะ
มันจะสุกก่อนเกสรตัวผู้มันเลยจำเป็นจะต้องให้เอาเกสรต้นอื่นนะคะมาผสม
อ๋อ อื
ก่อนที่เกสรต้นตัวเองจะสุกอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ๋อ
ใช่อย่างน้อยอะต้องใส่สัก2ข้อหรือว่าเฉดสีอะมันจะออกมาแบบ มันจะสวยแล้วก็
ให้มีสักสองข้อ
ใช่ ค่ะเฉดมันจะออกแปลกๆมากด่าง
อันนี้บอลกะ
เนี่ยเราว่าใบมันแปลก
แต่ลูกไม้กาบอะไร
มันจะเป็นลูกไม้กะ
เดี๋ยวดูลูกไม้กาบต้นใหญ่
ๆสวย เออ
เดี๋ยวมีให้ดูอยู่ตู้นึง
ของหนูสวยๆได้ โอ้มีอีกหลายตู้เลยนะคะเดี๋ยวพามาชมตู้อื่นต่อ
อ่ะ เปิดให้ดู พระรามสวยมาก
สวย
ค่ะ
สวย
ชอบไปไหนก้านแดงเดือนที่แปดสวย
พระลักษณ์ พระรามเท้าพันตา
อืม
มีเยอะแยะไปหมด
เท้าพันตาพี่ก็สวยเนาะ
กุเปรันใช่กุเปรัน
อือฮึ
ยิ่งตอนนี้กำลังมาแรงก็คือ
อะไรคะ
พระอะไรวะเหมียวที่มาแรงๆเนี่ย ลืม
มันเขียวๆเราก็เลยแบบไม่ได้
ทศกัณฐ์
อันนั้นมันอ๋อ
ทศกัณฐ์มียัง ให้รีบหานะทศกัณฐ์มีแต่คนหาต้นใหญ่นี่เป็นหมื่นสองหมื่นทศกัณฐ์นี่สวยมากๆ
ตับ เหรอคะ เหรอคะ สวยมากๆว้าวตู้ไม้
ไม้ทั้งหมดตู้เลยค่ะ จะเป็นรอคัดหน้าเปิดอันไหนที่แบบว่าซ้ำๆกันหน่อยหนูก็จะคัดออกตลาด
นี่หนูผสมเอง
ใช่ค่ะ
นู่น
แต่มาจากหลายฝักนะ
เนี่ยจากที่น้องเห็นว่า
มาจากหลายฝั่ง
มาจากหลายฝัก
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มาจากหลากหลายสายพันธุ์ที่ดีทีหน้ายังไม่เปิดไง
อ่าฮะ อ่า
เนี่ยพอเขาโตมาแล้วเนี่ยเห็นไหมก็จะเห็นหน้าแต่ละต้นคือสวยหมดทุกต้นน่ะ <laughs> ใช่พอหน้าเขาเปิดแล้วเขาสวยทุกต้น
นี่ สวยหมดเลย นี่ก็หวาน
ใช่
อันนี้พี่ว่าโตขึ้นน่าจะกัดกว่านี้
น่าจะก่อนกว่านี้ก็เลยรอดูเขาเปิดหน้า
โอ้ รอดูและอันเนี้ยน่ารักอ่ะ
ตัวนี้เป็น ไก่แก้วสวรรค์ผสมกับเทพจุติค่ะ
โอ้ยแค่ชื่อสองชื่อก็ดูแบบเนาะน่ารักแล้วอ่ะ
ใช่ไก่แก้วสวรรค์ผสมกับเทพจุติหนูว่าเขาน่าจะบิดได้มากกว่านี้
เหรอคะ เออว่ะ
อารมณ์คือเขาติดด่าง
ใช่ใช่
ผิว
อย่างนี้มีจำหน่ายออกจำหน่ายยังหนูจะเก็บไว้ดู
ก็เริ่มมีคัดไว้บ้างค่ะ
อ๋อ เล็งไว้ใช่ไหมว่า
แต่ตู้นี้คือจะคัดเก็บไว้ดูหน้า
อันนี้คือใครเก็บไว้ดูหน้า
ใช่
ตู้นี้เนาะ อืม
ถ้าอันไหนเปิดแล้วซ้ำๆกันหน่อยเดี๋ยวเราก็ดูหน้าพอคิดว่าอันไหนไม่ work เท่าไหร่เราก็คัดออกคัดออก
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ผิวๆสวย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนจะ
แม่ลองเปิดอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เพราะฝั่ง
กัดแล้ว
หน้าลูกไม้ก็จะ
นี่พ่อสวยนะ
แกงนี้จะเป็นคู่ฝักด่างค่ะเป็นแม่ลูกไม้นะคะแต่เป็นแม่
อ๋อ
ลูกไม้ด่าง
อือฮะอือฮะ อันนี้เหมือนบอลกาบอันนี้ก็ลูกไม้ที่หนูนั่นปะ
ลูกไม้ค่ะ
น่ารักอ่ะ
รอดูอยู่ว่าเขาจะเป็นยังไงโตช้ากว่าพวกอื่น
เออพี่รู้สึกว่า บางอัน
อารมณ์จะเป็นเหมือนใบไผ่ไหม
เนี่ยค่ะ
เออเหมือนใบไผ่
เนี่ยพอเขาโตเห็นไหมคะ
เออสวยสวยค่ะพี่ นี่ดูได้ทั้งวันเลยนะนี่
เนี่ยตอนอันนี้ตอนเล็กๆขี้เหร่มากเลยดูเนี่ย
อ๋อหนูว่าสวย
เห็นป่ะ
ใช่ค่ะพี่หน้าเขายังไม่ออกเนาะ
พอเขาออกมาเนี่ยดูสิ
แต่ตัวนี้เราก็ลุ้นด่างอยู่แต่ก็มาแล้วเหมือนเริ่มมาแล้วค่ะ
จริงเหรอ เหมือนเริ่มมา
ใช่คู่ฝักเขาเป็นฝักด่างอะค่ะแม่อุ้มฝักเป็นด่างส่วนใหญ่ถ้าอยากได้แม่ด่างอะหนูลองทดลองดู
อ๋อ ค่ะ อ่ะฮะ
อันดับหนึ่งถ้าแม่ไม่ด่างคือต้องเป็นจอมทัพ
เข้ามา ทำไมไม่ด่าง
จอมทัพจะให้ลูกด่าง
จริงดิ
ใช่ค่ะส่วน
อืมโอเปอร์เซ็นต์ที่จะด่างใช่ไหม
เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ด่างเยอะแล้วก็ พ่อเนี่ยไม่จำเป็นต้องด่างแต่สมมติว่าแม่อุ้มฝักด่างอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
ปุ๊บ เขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ด่างที่มาเยอะ
อื
ด่างเยอะ
อย่างนี้นี่เอง
ขึ้นอยู่กับแม่อุ้มฝักด้วย
เหรอคะ
เหมือนพ่อจะให้เป็นเจนสีมามากกว่า
อ่าโทนสีก็ให้
แต่เจนหลักก็คือจะเป็นแม่
คุณแม่
เหมือนเราแบบอยากได้หน้าไหนเจนไหนก็ต้องดูแม่ก่อนแล้วก็ดู
อ๋อเลือกแม่เป็นหลัก
ใช่ค่ะแม่เป็นหลัก
วันนั้นเลือกให้น้องไปรู้สึกจะหน้านี้มั้งแต่สวยกว่านี้
แล้วก็เลือก ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้นเล็กนิดเดียวแต่ฉายแวววับไปเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะสวย
สวย
แต่หนูก็ชอบเก็บเป็นหน้าประมาณนี้
น่าประมาณนี้เออพี่มือใหม่
ว่ามัน
เม็ด
บางครั้งพี่เห็นอย่างนี้พี่ก็ไม่น่าอย่างนี้คือสวยเลยใช่ไหมคะ
หนูในสายตารู้ว่าแบบเม็ดเขาชัดเจนลอยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อวิธีดูใช่ไหม
ใช่
คำว่าเม็ดชัดเจนก็คือตรงนี้เม็ดสีเขาชัด
ใช่ค่ะ ใช่เขาจะไม่ฝัง
ไม่ฝังอ๋อมันดูลอยขึ้นมา
ใช่ค่ะต้องดูแบบเนี่ยอย่างอันเนี้ยที่แม่จับขึ้นมาดูอ่ะคือดูหน้าเม็ดที่แบบลอยๆขึ้นมาไม่ฝังอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อพี่ดูไม่เป็นได้นี่คะน้องไม่บอก
โอ้ถ้าฝังก็คืออย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะเป็นพื้น
อันนี้คือฝังเป็นพื้นอ๋อพี่จะได้รู้
ใช่ ถ้าอย่างตัวนั้นก็จะเป็นเม็ดชัดเจน
เม็ดชัดเจนเออเริ่มเห็นแล้วว่ามันลอยเขาบอกว่ามันลอยแล้วลอยเอออย่างนี้คือฝังพี่ไม่รู้เลยดีนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะโตขึ้นไปโอกาสที่หนูมองไว้โอกาสที่เขาจะ
เขาจะเป็นแนวหวานหวานหวานนะหนูคิดว่าน่าจะเป็น
อะไรจะชัด ชมพูเพราะว่ากระดูกมันดูออกจะ ขาวๆจะออกชมพูไหมพี่ก็ไม่รู้อันนี้ไว้รอลุ้น
ใช่ ใช่ลูกไม้อะคาดเดากับเขาไม่ได้เลยนะพี่
จริงใช่ไหมอ๋อเป็นอย่างนี้เป็น
ลักษณะเนี้ยเป็นอย่างนี้โตขึ้นเปลี่ยนแบบ
เออ เหรอคะ
ใช่อ่ะเปลี่ยนเป็นบางหน้าก็ไปเหมือนบางหน้าก็ไปด่างตอนโตเลยอะค่ะ
อืม ไม่เหมือนตอนเด็กเลย อ่าฮะอ่าฮะ
ลูกไม้ยักษ์
อืม
อันนี้จะเป็น
ก็คือมาจากตระกูล
ตระกูล
ใช่
ยักษ์
ยักษ์
ตระกูลยักษ์ค่ะเป็นแม่
พวกเนี้ยเห็นไหมคะ
น่าจะเป็นปูเปรัน
หูมีหู
ถ้า
เหรอ
แม่น่าจะเป็นกูเปรันจะมี
อ
โ
หู
ืม
ห
แล้วดูสีเขานะคะ
เฮ้ย
โอ้สีกัดสวยมากเลย
อันนี้ยังกัดไม่เต็มที่
สวยมากค่ะเนี่ยต้นเนี้ยกำลังจะแยกหน่อมีแล้วหน่อเริ่ม
อุ้ยสวยสวย โหกระถางแค่นี้หน่อเพียบเลยอ่ะ
นะคะ เราถึงบอกถ้าเกิดว่าเราเดี๋ยวรอดูให้หน้าเต็มแล้วให้สีเขาชัดเนี่ยเราผ่าสัก3
อืม
มีดเนาะ เราก็ตั้งชื่อได้
ถ้านิ่งแล้วเราคิดว่าโอเคเราชอบแล้วก็
เพราะนี่มันยังไม่มี
ลองให้ในกลุ่มช่วย
ถ้า
อืม
ตั้งชื่อให้อะไรเงี้ยใช่
ใครมีสวยมากก้านดำปิดเลยเนาะ
โอ้ เฮ้ยแต่อันนี้สวย
อืมสวยสี
สวยค่ะ
เพราะเขียวตัดกับไอเนี้
ใช
ตัดกระ
่
ยกระดูกดำแล้วก็
แดง
คือบอลอันเนี้ยมัน
มีแดงโคตรสวยเลย
ครบเวอร์ชั่นมันสวยค่ะ
เออ
ไม้เนี่ยมันมีอะไรดีๆเยอะมากในตัวของมันอะไรอย่าง
อะไรมันหลากหลาย
แต่ต้องคนผสมเป็นด้วยแหละเป็นพี่เนาะตอนนี้พี่กำลัง
เงี้ยหลากหลายจาก สายพันธุ์ที่เขามาดีๆทั้งนั้น
แต่อย่างเงี้ยเรียกเม็ดลอยไหม
เออใช่
เขาจะลอยขึ้นมาหน้า
เห็นไหมแค่จับ
ไม่ใช่เม็ดพื้นอย่างเงี้ย
อืม
ชัดเจน
ชัดเจนใช่ใช่
ใช่ อย่างนี้ก็ลอยอยู่แต่ไม่ชัดเจนแต่ตัวนี้ลอยชัดเจน
เนี่ย
สวย <laughs> เขาก็ออกมาแล้วเห็นไหม
สวย
ค่ะสีสันเขาก็จะออกมาสวยนะคะ
สวยอ่ะ เฮ้ยเปิดๆอย่างเงี้ยสวย
เออ จ้าเป็นลายสวย
แล้ว
อันนี้ก็
เปิดๆแล้ว
เขาแข็งแรง
ลูกไม้
ใช่สีแปลก
ลูกไม้จะให้ดอกเร็วกับไม้มีชื่อนะคะ
จริงดิ
ๆแล้ว
อืม
ให้ดอก
ก็สวย
ในความคิด
เร็ว
สวยแปลกๆนะคะแบบสี
ของหนูนะ คือเขาจะแข็งแรงอ่ะ
เออ
แดงก็ไม่ใช่ชมพูก็ไม่เชิงอะไรอย่างเงี้ยคือ
เหมือนเขาได้ยีนหลายๆยีนมารวมกันแล้วเขาจะแข็งแรงกว่าไม้มีชื่อ
นะ เขาออกมามันเป็นลายเปิดแล้ว
อืม
เวลาผสมดอกอาจจะติดง่ายกว่า
แปลกลายแปลกๆกระดูกดำกระดูกนะ
อื ม
ดำ
ก้านดำถ้าไม้พวกเนี้ยเนี่ยเอออาหารใช่ค่ะ
ดำขับเลย
สีสวย
สีสวยค่ะ
สีแบบแปลกๆเฮ้ยนี่นี่นี่ตู้นี้ตู้นี้นี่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 หนูคะอันนี้อะไรนะคะ
<laughs>
เป็นบอนกาบ
ใช่อันนี้ตอนแรกเราคิดว่าเป็นอะไรนะแม่
พญามุจลิน
พญามุจลินเนาะ
เข้ามาตรงนี้ดิ
ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่
แต่น่าจะไม่ใช่อ่ะน่าจะเป็นลูกไม้
เนาะมัน หรอเป็นลูกไม้ที่หวานสวยมากตายแล้วทำไมสวยอย่างนี้
ใช่ใช่ หวานมาก <laughs> นี่แหละจะเลยหลงรักลูกไม้กันน่ะ
โห ใช่อ่ะ
อันนี้ลงในกลุ่มตามตื้อซื้ออยู่สองต้น
เห็น ตามตื้อกันอยู่เนี่ย
หรอคะมีคนตามซื้ออยู่
ใช่ในกลุ่มนี้ตามต้นนี้กันเยอะ
ตามอยู่
ใช่เพราะหวานมาก
เนี่ยสองต้นนะสีชมพูที่เห็นกับต้นนี้คือโดนตามตื้อมาก
ใช่ไหมคะ ตายมีคนมาจีบแล้วเหรอคะ
โอ้ยรอกันเยอะเลย
เราเอาสินสอดมาสู่ขอใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
คะ
อันนี้จะเป็นตระกูลไก่เศรษฐีค่ะ
ไก่ ว้าวไก่เศรษฐีสวยเนาะ
ใช่นี่ต้นแม่
ต้นแม่
อ๋อต้นแม่เขา
ต้นแม่ค่ะ
นี่พอเห็นใบเล็กๆอันนี้น่ารักสวยแต่เออนี่ไงสวย
น่ารักค่ะนะ ไก่เศรษฐีสวย
ไม่เคยเห็นสีนี้อันนี้อะไรคะ
ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้ที่แปลกสวยมาก ก็เรียกลูกไม้นะนี่ก็เป็นลูกไม้ผสมออกมา
ว้าย
เนี่ยค่ะ
สีสวยอ่ะ
สวยมากสีสวยแล้วก็แปลกก้านดำเห็นไหมฮะ
ดูแบบโบราณโบราณมากเลย
ใช่
ใช่เนี่ย มันดูแล้วมัน น่ารัก
อันนี้มีลูกมันบ้างไหมอ่ะมีลูกแหวงอยู่ใช่ไหมคะ
สวย มีค่ะมี ค่ะ
ดูตรงนี้ค่ะ
<laughs> บอก มีค่ะมีหลายต้นอยู่มีลูกกระจุ้ยอยู่นะน่าจะมีต้นหนึ่งมั้งเดี๋ยวดูก่อน
สวยอ่ะ
เนี่ย
ใช่เหรออันนี้เหรออันนี้เหรออันนี้ใช่เขาเหรอ
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่
ใช่ใช่
เหรอคะ
ใช่มีอยู่เนี่ย
สวย
หนึ่งสองสามสี่แล้วรู้สึกว่าจะมี
สี่ต้น
ห้า
ค่ะ อันไหนพี่ปล่อย
หก เดี๋ยวต้องดูลูกสาวก่อน
สาว เหรอคะอยาก
ของไอ้เจ้าตัวเล็กเขา
อ๋อ
ใช่ตัวเล็กเขา
แต่สีนี้ถูกใจอ่ะพ่อขอต้น
ใช่แปลกมากคือไม่เคยเห็นไง
<coughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยไม่เคยปล่อยใครสักต้นเลยนะ
สวยๆเหรอคะ
เอาไปแสดงไป
อยากได้อยากได้ขอต้นหนึ่งขอต้นหนึ่ง
ยังไม่ได้ปล่อยใครเลยสักต้นเลย
<coughs> ค่ะ ตัวนี้ก็สวยทำไมเราชอบแนวประมาณนี้จัง
นี่ก็สวยนี่ตรงใจกันนี่เราก็ชอบ
เหรอคะ
ใช่
หนูชอบแนวนี้พี่แหม่ม
ชอบแนวนี้คือมันแจ่มจลัดเจิดจ้ามาก
<coughs> อือหือ
มันเจิดจ้านี่โตแล้วน่าจะออก
เออ เฮ้ยสวยว่ะ
ด่างด้วยนะ ติดด่างสวย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะผสมเป็นคู่ฝักด่างไว้ค่ะที่เก็บไว้คัดหน้า
อื ม
ข้างไหนคู่ฝั่งด่างเนี่ยอย่างเงี้ยก็เพิ่งมาเปลี่ยนกระถางเนี่ย
อืม
ก็จับจากนี่มานั่นแหละ
อ๋อจับตรงนี้มา
<laughs> จับจากตรงนี้มาใช่แล้วเราก็มาเปลี่ยนพอเปลี่ยนกระถางปุ๊บเขาโอ้โหดูสีเขาสิ
บางทีคัดเล็กๆเงี้ยเราก็ดูไม่ค่อยออก
เหมือนก็เอาสีผงอะ
สีทาสี
ใช่ใช่ใช่
เอาสีผงก็มาโรยมันแจ่มเกินนะ
ใช่ใช่ใช่ เออสวยอะพี่
<laughs> คือมันจัดอะ
อันนี้เหมือนใครชอบอารมณ์ใบไผ่
พี่ไม่ชอบใบไผ่
เนี่ย
นะเหมือนเราเอาสี
เคยมี
เหมือน
ที่เป็น
ที่จากพี่
โรย
เป็นผงมันโรยไว้มัน
ไปแล้วพี่ก็เลี้ยงยังไงไม่รู้
ลอยขึ้นมายังไงไม่รู้เนาะ
มัน10 กว่าปี
สวยค่ะ
อันนี้คือชอบอาณาจักร
น่าจะเป็นนางรากสดนะ
อ๋อนางล่างโสด
นางรากสดที่ยังไม่ป้ายถ้าป้ายก็แพงมากเลยนางรากสดอ่ะ
เหรอ
แต่นี่เหมือน
ใช่
อ๋อ
แต่ข้างในเขาจะเป็นลุงนะ เนี่ย
ใช่ใช่หนูรู้สึกสีเขาเหลือบเหลือบ
นะเขาเหลือบขึ้นมาตอนเล็กๆขี้เหร่มากๆเนี่ยเห็นไหมเขาจะ
เฮ้ยฟาสมันเหลือบเหลือบนะ
นี่ไงเล็กๆเขาก็จะมาประมาณนี้
เหลือบ
อ๋อดูไม่ออก
อารมณ์บอลโบราณใช่นั่นคือตอนเล็กเห็นไหม
อืม
เล็กๆเหลือบ
ดูไม่ออก
ใช่
เหลือบ
ใคร
แต่ถ้าป้ายก็คือจะ
ไม่ชัด
ใช่
เป็นขีดแดงมาเลยอะ
อ๋อ
ถ้าป้ายเนี่ยโอ้โหต้นแพงเลย เราก็ลุ้นเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ป้ายไม่ป้ายแต่พ่อแม่เขาป้ายอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ คะ อ๋อไปลุ้นอีก
ก็ได้ลุ้นไงเนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะ
กว่า
เรานะเรามามองว่าถึงสมมุติมันไม่ป้ายแต่ความสวยของเขาว่ามันมีในตัวอยู่แล้วเห็นไหม
ใช่ใช่แค่อย่างนี้ก็สวยแล้วใช่ค่ะพี่อยากได้สีนี้
เนี่ยเขาเริ่มออก อยากได้ต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่แม่
อันนี้คืออ๋ออันนี้เป็นลูกไม้
นี่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ ก็ต้องลูกไม้
ไม่เหมียวต้นนี้น่าจะใช่ว่ะ
ต้นไหนคะ
อันนี้น่าจะเป็นต้นเล็ก
ต้นไหนที่พี่ปล่อย
เดี๋ยวนะถ้าต้นเล็กก็
สีโอรสเหรอ
ตัวนี้นะ
ตรงนี้ ยังแบบว่ายังไม่หลากหลาย
ไม่จริงๆพี่ก็ไม่ว่า
อันนี้น่าจะใช่เนี่ย
อันนี้ใช่อันนี้ใช่
กัดไม่ได้อันไหนพี่ปล่อย
นี่เลย ถ้าต้นนี้ก็สวย
ค่ะต้นไหนก็ได้ที่พี่ปล่อยแล้วหนูต้องถามเจ้าของก่อนว่าเจ้าของปล่อยต้นไหน
เดี๋ยวเรียกเจ้าของเข้ามากันนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เหมียวเรียกเจ้าของมาดิ
แต่ถ้าต้นเนี้ยจะกัด
เขาจะปล่อยต้นไหนเดี๋ยวต้นนี้
เออ เขาให้ไหมเขาเจ้าของให้ยังเขาปล่อยยัง
ให้ค่ะมันมีหลายต้น
ได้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 
เดี๋ยวน้อง
หยิบไปก่อนหยิบไปก่อนเพื่อ
โอ้สวยมาก
เยอะ
มันเยอะจัดแม่เหมียมชื่ออะไรนะเนี้ย
แต่ดูก่อนว่ามี
มันเหมือนอยู่ใน
สีเหลือง
ต่างจังหวัดก็บอกว่าวะ
อันนี้อะไรอ่ะคล้ายๆกันเลย
โอ้อันนั้นเหรอ
อันเดียวกันไหมอันเดียวกันไหมอันนี้กับอันนี้พี่
ไม่ค่ะอันนี้จะเป็นอะไรอะอะไรเพชรนะ
มงกุฎเพชร
มงกุฎเพชรค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยสวยอะพ่อ
ใช่ เนี่ยเขาเรียกมงกุฎเพชรสวยมากอยู่ในฟอร์มไม้ประกวดนะมงกุฎเพชรเนี่ย
ค่ะ เหรอคะ
คือเป็นต้นไม้ที่ดังมากแต่ว่าดังมานานแล้ว
ถ้าอันนี้ของแท้เนี่ยขอบเขาจะดำ
ถ้าของแท้เนี่ยมันจะ
โอ้
อื
เป็นขอบดำ
ม
สวยมาก
แล้วก็ก้านเขาก็จะออกค้ำๆ
อืม
พ่อดูขอบเขาดิ
นี่คือของ
ขอบ
ขอบ
แท้
ไม่เคยเห็นนะขอบ
เขาจะดำ
ใช่
ดำเลยเนาะ
แต่มันก็คล้ายๆอันนี้ไงก็เลยมองเรามองไม่ออกแต่อ๋อ
ใช่แต่ว่า
อืมอ๋อนี่ขอบ
แต่กระดูกอันนี้เข้ม
อันนี้ก็ดูเขา
เขียว
กว่า
จะเข้มเขาจะดำออกเดินเข้มกว่าแล้วลายจะไม่เหมือนกันจะต่างกัน
อันนี้โตขึ้นจะกัดเป็นโอรสอะค่ะอันนี้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
โตขึ้นเป็นโอรส
โตขึ้นก็จะประมาณ
ใช่
อันนี้เป็นชมพู
นี้เลย
เฮ้ยอันนี้ก็สวย
เป็นชมพูชมพู
อันนี้พี่ปล่อยไหมอ่ะ
สีชมพูจะสวย
มีไหมมงกุฎเพชรขาว
มันพอมี
เขาไปกระซิบกันก่อนว่าฉันยังมีแม่อยู่ไหม
เดี๋ยว เราดูก่อนว่ามันมีอีกต้นหนึ่งนะเดี๋ยวแบ่งให้
ค่ะ
เดี๋ยวน้องเรียกเข้ามา
นี่อันนี้ก็เป็นลูกไม้ที่หนูทำเหรอเป็นกาบ
ไหนไหนไหน
อืมจาก
เนี่ยค่ะอันนี้
เนี่ยบอล
เฮ้ย
ต้อง
เป็นกาบ
กาบนี่ไง
มันเริ่ม
สวย
เป็นลูกไม้
เนี่ย
อ่ะ
กาบ
ลูกไม้ที่เอาไปขายนี่ก็อย่างนี้ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แม่เอามาจากรวยล้นฟ้าป่ะ
อ่า ใช่ใช่
อันเนี้ย
ดูบอลกาบมัน
ใช่อันนี้จะเป็นบอลกาบสวย
เฉดสีบอลกาบ
สวยเนาะ
มาก
เนี่ยค่ะ
ใช่นี่เนี่ยเห็นไหม
ที่หนูทำได้ใหญ่แต่เรายังไม่ได้ลองเปลี่ยนกระถาง
อ๋
ใหญ่จริง
นะว่า
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ใหญ่มาก
อ
เลี้ยงแล้วจะใหญ่ได้ขนาดไหน
ถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วต้นไปเลยมีแข้งด้วยนะ
นี่แหละที่พี่บอกไม่เคยเจอใบใหญ่ๆเขาอ๋อใบใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะนี่คือบอลกาบที่สวยมากที่ถ่ายลงแล้วคนจะถามมันเป็นแถวเลยล่ะนี่ต้นนี้ยิ่งสวยเห็นไหมดีสีเริ่ม
อื ม
อันนี้สวย
เขียวเข้าแล้วเขียวเริ่มเข้า
อันนี้สวย
ชัดมากเลย
แล้ว ชัดมากนะคะ
โอ้ยบอลที่นี่เขาสวยๆอย่างนั้นเลยอ่ะ
บอลกาบ ค่ะ
เล็กๆจะช้านิดนึงนะคะ
นี่
อ๋อ
เล็กๆนี่
อันนี้คือไซส์เล็กเขา
ไซส์เล็กใช่ใช่
ใช่อ่ะไซส์เล็กก็จะช้านิดนึง
แต่เลี้ยงนานหน่อย
ก็จะช้านิด
วันนี้เราได้ไม้เทพๆจากที่สวนพี่แหม่มนะคะไปแล้ว3ตัวเดี๋ยวดูว่าพี่แหม่มจะมีอะไรโอ้อยู่นานสงสัยจะโดนอีก <laughs> ค่ะ แล้วไหนคะเมื่อกี้พี่แหม่มพาลูกไปดู
ตัวไหนนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ต้นนี้จะเป็นลูกไม้
ลูกไม้
ก็คือพ่อแม่พันธุ์ของเขา
อืม
มาออกดอกแล้วเราก็จะเอา
อืม
โอ้
ลูกไม้พวกนี้ผสม คือลวดลายเขาอะมันน่าสนใจไงใช่ไหมคือลายเขาตัวเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราเอาพวก เหมียวต้นนี้เป็นแม่พันธุ์แล้วเราจะเอาพ่อพันธุ์อีกสัก2ตัวซึ่งมีสีสันน่ะ
อ๋
เอามาใส่ในความสวยธรรมชาติของเขาอยู่ที่ยังไม่มีจุดหรือยังไม่มีอะไรเราก็จะเลือกต้นพันธุ์
อ เออ แสดงว่าเอาตัวเนี้ยไว้เป็นตัวเป็นเบสก่อนสีเบสเขาอ๋อ
ใช่เป็นเบสพื้นใช่ สีพื้นมันสวยอยู่แล้วไง ก็จะเลือกไอ้ที่ลวดลายอะไรที่เราจะใส่เขาให้เป็นเม็ดสีที่มันลอยขึ้นมาให้เด่นชัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม สนุกเนาะ
สนุกค่ะสนุกในการ
เลี้ยงบอนสีสนุกอ่ะ
แม่พันธุ์อย่างที่ลูกสาวพูดเนี่ยคือจอมทัพที่บ้านจะมีแม่พันธุ์จอมทัพไว้
ค่ะ
สวยมาก
อ๋อไปเกิดที่สวนเหมือนเขา
แล้วเราก็จะเอาตั้งไป
เพราะว่าแม่ดอกพัดเป็นแม่ที่แบบ ดี
ที่ดีมาก
โอ้งั้นดีนะเนี่ยเรามีต้นหนึ่ง
สามารถ ให้ลูกด่าง
ใช่
ที่ดีนะคะพี่
นะให้ลูกด่างแล้วเอาลูกออกมาสวยคือพื้นก็สวยมากเห็นไหม คือพื้นเขาของมันสวย สวยสวยมาก
แม่ที่แข็งแรงก็น่าจะ ดูได้แม่ ไม่ ไม่เข้าใจ
ให้น้องฟรี <laughs> เป็นไก่
ถอดใส่บัว
<laughs> ต้องตัดใส่โบที่สวยใช่ไหม คือเป็นไก่ตัวเนี้ยที่เรารักมาก
ไม้ไก่
ก็กำลังจะถามพอดีเลย
ที่เราผสมเมล็ดออกมาแล้วคือมัน
แม่เป็นคนที่ชอบตระกูลไก่กับ
ค่ะ
เป็นคนที่ชอบตระกูลไก่กับตระกูลยักษ์แล้วพอ
ตระกูลยักษ์
ค่ะ
เราได้สายพันธุ์ที่มันสวยถูกใจแล้วเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะตั้งชื่อเขาอันเนี้ยเดี๋ยว
อ่าฮะ
ขอเวลาให้เขานิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่ก็ตอนที่เวลาไปขายเนี่ยต้นขนาดนี้เราขายอยู่ต้นละ6,000เนาะตอนที่ไปขายที่สิงห์บุรีนะไม่พอขายเลย
อืม อือฮึ
นะคนชอบเวลาเราเอาแม่ไปโชว์เนี่ยเอ๊ะอะไรไก่อะไรทำไมมันสวยมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยววันเนี้ยมอบให้ฟรีน้ำใจจากสวน <laughs> นะ
ใช่ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอเคพี่แหม่มเดี๋ยวให้ฝากอะไรไว้สำหรับเพจทางพี่แหม่มเดี๋ยวนะจะไลฟ์สดในช่องไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
ช่องใบหม่อนฟาร์มค่ะ
ใบหม่อนฟาร์มส่วนใหญ่จะไลฟ์สดที่นั่นใช่ไหมคะ
ใช่ ใบหม่อนฟาร์มการ์เด้น
ใบหม่อนฟาร์มการ์เด้นนะคะจะมีทุกวันไหนอะไรทุกวันไหนคะ
ก็แล้วแต่รอบจะมีไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเสาร์อย่างเงี้ยค่ะใช่
รอบที่ไหนมีไหม วันเสาร์ก็จะเจอน้องได้เนาะ
จะใช่จะเป็นเสาร์แล้วก็จะได้ส่งของวันจันทร์เลยประมาณ
อยู่ในกลุ่มไหนอะพี่ได้ตามไปอยู่ในกลุ่มนั้นมั่ง
กลุ่มไม้บอนสี rare item ค่ะแล้วก็ บอนสีราชินีใบไม้ไทยสี
เดี๋ยวพี่ไป search ชื่อกลุ่มนะแล้ววันนี้ขอบคุณพี่แหม่มกับน้องมะเหมี่ยวนะคะให้ความรู้ในเรื่องของการเลือก
ใช่ใช่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่จะได้ลูกไม้สวยๆแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่คิดว่าครั้งหน้าพี่กุ้งน่าจะได้มาเยี่ยมพี่แหม่มมาจีบเอาตัวนู้น
ได้เลย
อีกตัวหนึ่งนะคะวันนี้ขอบคุณพี่แหม่มมากค่ะขอบคุณน้องมะเหมี่ยวค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลย ค่ะขอบคุณค่ะ สีชมพูกระดูกขาว
สีชมพูและกระดูกขาวที่พี่บอกหนู่
ใช ติดด่างอีกต่างหากเห็นไหม
นี่
เขาจะแบบเป็นอารมณ์แบบเป็นศาสตร์
ด่างออกมา เนี่ย นี่ก็คือ
จุดขาวกระจายกระจาย
ใช่จะชมพูแป๊ดเลยนะแล้วก็ร่องนี่ขาวจั๊วะลึกเลยเป็นไม้ประกวดไม้สายประกวดืเขาคือเนตรอัปสร
อ่าฮะ อื มอ ม อันดับสอง
ต้นเขาก็จะแป๊ะๆเล็กๆเนี่ยค่ะเนตรอัปสรเป็นไม้เก่า
อืม
อารมณ์แบบไม้เหลือเลือกก็จะดีสำหรับเรา
<laughs> ไม้เก่า
ใช่เอาไปลูกค้าอ่างทองใช่ไหมเขาช่างใจสองต้นชิกชักชิกชักแล้วเอาต้นดีๆกว่าไป
อ่าฮะ นั่นแหละ
แล้วก็บอกเอาไม่เป็นไรต้นนี้ขี้เหร่เก็บ
เก็บพอเก็บปุ๊บอ้าวสวย
เก็บมาปรากฏว่าสวย
โอ้นางเป็นมิ้นท์เป็นสีขึ้นมา
เออว่ะสวยชอบ
ปกติถ้าสมมติว่าจะขาวก็จะขาวไปอย่างเงี้ยเลย่อะ
ใช อันนี้แบบสีเขา
เขียวก็คือจะเขียวประมาณนี้ไปเลย
เขียวไปเลยถ้าเขียว
อ่าฮะ
เขียวเหลือง
ก็เขียวเลยอย่างนั้นนะแต่อันนี้เขาดันไม่เขียวอ่ะเขาดันเป็น
อ่าฮะ ใช่ใช่
ใช่
เขียวมิ้นมิ้น
เขียว
มิ้นท์เขียวไม่ขาว
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยฮะ
หนูคิดว่าใบใหม่เปิดมาจะเขียวแล้วก็ไม่
เนี่
ไม่
เขียว
ย
เขียวเออสวยอ่ะ
เออสีสวยค่ะ
ไม้ตัวนี้น่าจะประมาณ4-5 เดือนแล้วนะ จากที่เราผ่านประมาณ5 เดือน
อ๋ออันนี้เป็นตัวเทพต้นๆเลยเนาะ
5 เดือน เหรอคะ
ใช่เพราะตัวเนี้ย
น่าเก็บ
นพเก้าเป็น
นพเก้าเนี่ย
ติด 1 ใน 10จตุรเทพ
1 ใน 10จตุรเทพ
อืม
คือนพเก้า
อืม
เจ้าจักรพรรดิด้วยนี่ก็ติดใน
ใช่
เราไม่ค่อยรู้เรื่อง
เทรนด่างนะคะเนี่ยเขาจะด่างแต่เล็กเลยเห็นไหม
มันจะมี นพเก้าเจ้าจักรพรรดิ
อ่าฮะอ่า
เจ้า
ใช่
ฮะ
จักรพรรดิเนี่ยค่ะ
ยอดมงกุฎ
อ่ายอดมงกุฎอันนั้นยอดมงกุฎค่ะ
เอ้ย ใช่ ยอดมงกุฎ
พวกนี้จะติดเทรนติดอันดับ
เพชรเจ็ดสีอ่ะ
ต้นๆทางนั้นพวกเพชรเจ็ดสี
เพชรพันล้านอย่างเงี้ย